เอาละครับ มาพบกับรายการโทริโกทีวีเกมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on add-on ปีกนะฮะ ปีกโคตรสวยเลย ก่อนอื่นก็ให้ท่านผู้ชมไปโหลดลิงก์ไปโหลดอ่า add-on ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้ท่านผู้ชมโหลดนะฮะ ก่อนอื่น เราก็จะเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมเอ่อโหลดไปที่ไหนก็กดเข้าไปที่นั่นนะฮะ เสร็จแล้วก็กดค้างนะฮะ ตรงที่นี่แหละกดค้าง แล้วก็กดแตกไฟล์ไปเลยนะฮะ แต่ผมก็จะไม่แตกนะฮะ เพราะผมแตกแล้ว เสร็จแล้วก็มันจะได้ไฟล์แบบนี้มานะฮะ นี่แบบไฟล์แบบนี้มา เสร็จแล้วเราก็จะไม่ต้องทำอะไรนะครับเราก็เข้าไปเข้าไป นี่นะฮะ มันจะมีหลายแบบให้เราเรียกแต่แบบที่สองกับแบบที่สามมันไม่เห็นนะฮะ อ่า แบบที่เก้าผมใส่ใส่ไว้แล้วนะฮะ นี่มันถ้าถ้าเราอยากดูเราก็กดเข้าไปแบบนี้แบบนี้ นี่เห็นไหมโคตรสวยเลยบางบางอันก็ไม่น่าไม่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ นี่ผมจะให้ดูอันนี้นะ ปีกแบบอันนี้นะ มันนี่นี่ปีกนี้ นี่โคตรสวยเลยปีกแบบเนี้ย ผมใส่ผมใส่ปีกแบบนี้แหละแต่มันเป็นสีแดงนะฮะนี่แบบสีแดงก็มีนี่เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนี่ล่ะนี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูตรงนี้ นี่นี่นะนี่ก็เข้าไปอีก นี่มันจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วถ้าถ้าท่านผู้ชมได้แบบได้แฟ้มแบบอ่าแบบไหนล่ะไหนล่ะแบบนี้มานะฮะท่านผู้ชมก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกเอาในอันนึงนะฮะแล้วท่านผู้ชมก็กดค้างแล้วก็กดตัดเลยนะฮะไม่ต้องกดคัดลอกกดตัดเลย กดตัดแล้วก็มาวางไว้ที่เอ้ยเดี๋ยวนะวางไว้ที่นี่นี่นี่ตัวนี้นี่เห็นตัวนี้ตัวนี้นี่นะพิมพ์พิมพ์ตามผมก็ได้นี่เนี่ยนี่นี่แบบนี้นะฮะแบบนี้แหละพิมพ์ผมก็จะยังไงล่ะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมอ่าเสร็จแล้วท่านผู้ชมก็กดพิมพ์แบบนี้แล้วก็กดตกลงนะฮะแต่ก่อนอื่นท่านผู้ชมต้องกดแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้แล้วก็กดแฟ้มแล้วก็เขียนแบบที่ผมให้ท่านผู้ชมดูเมื่อกี้นะฮะแล้วท่านผู้ชมก็กดเข้าไปแล้วท่านผู้ชมก็กดวางตรงนี้อ่ากดวางตรงเนี้ยมันจะมีคำว่าวางให้กดวางแล้วเราก็ได้แบบนี้ แล้วเราก็เข้าเข้าไปในเซิร์ฟเข้าไปในเกม Minecraft เข้าไปในเกม Minecraft ก่อนนะฮะทำไม แล้วก็รอมันนะฮะ มันก็แหลกอยู่นะ ก็ไม่ต้องมาสนใจอันนี้นะฮะ มันเป็นของ Explorer นะฮะ มันได้ผมไปโหลด ไปลบ เออไม่ใช่ ไปลบไฟล์นะฮะ แต่ผมไม่ไปหรอก ก็ทิ้งมันมาอย่างนี้แหละ เออ มันรอนานจัง เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปนะฮะ ตอนที่ผมเข้าเกมได้แล้วนะฮะ เอาละครับ ก็เข้ามาหน้า Minecraft ได้แล้วนะฮะ รอตั้งนาน แล้วก็กดเข้าไป ถ้าเราอยากได้ ถ้าเราอยากใส่ในเซิร์ฟที่เรา เอ่อ อยากใส่นะฮะ ที่เราสร้างไว้แล้ว เราก็กดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็รอมันนะฮะ รอมันเรื่อยๆเลยนะฮะ ของผมมันค่อนข้างจะรอนานนะ เพราะเครื่องโทรศัพท์ผมมันค่อนข้างจะเวลาเข้าเกม Minecraft มันจะแหลกนะฮะ บางครั้ง มันต้องรีบูตทุก ทุกครั้งนะที่จะเล่น Minecraft เพราะมันแหลกมาก เราก็รอมันไปนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจอ่า รอนะฮะ ท่านผู้ชมก็ลัดไปเลย เอ้า ทำไมอ่ะ มันเด้งทำไมเนี่ย ทำไมนะฮะ มันเด้งนะฮะ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะฮะ โอ้โห มันเด้งได้ไงวันเนี้ย เดี๋ยวตัดคลิปก่อน ตัดคลิป ตัดคลิป เอาละครับ ก็เข้ามาได้เลยแล้ว เราก็จะ เข้าไปดูนะฮะ ว่ามันจะเด้งอีกไหม ถ้ามันเด้งอีกก็ขออภัยด้วยนะฮะ ถ้ามันเด้งอีกนะ คุณผู้ชมจะเห็นมันไหม มันจะมีอะไรตรงนี้อ่ะ ให้กดเจ้าแพ็กแล้วก็กดเข้าไปเลยนะฮะ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะได้เอง ถ้ามันเด้งอ่ะก็ขออภัยด้วยนะฮะ โทรศัพท์ผมกากนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะ เอ่อ อะไรเนี่ย จะ ปิดคลิปเลยนะฮะ ถ้ามันเด้งอีกผมก็จะจบคลิปนะฮะ ก็รอไปก่อนนะฮะ ถ้ามันเด้งอีกจบคลิปเลยนะเนี่ย รอนานจังวะ มันจะรออะไรขนาดนั้น เอาละเราก็รอมันไปก่อนนะฮะ แม่ง โคตรรอนานเลย รอมันนะฮะรอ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  เดี๋ยวผมตัดคลิปตอนมันได้นะฮะ เออกูรู้แล้ว เออ แล้วครับมันก็มาเสร็จแล้วนะฮะ เฮ้มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ให้เรากดเข้าไปตรงนี้ นี่เห็นไหม ตอนตอนแต่ว่ามันจะไม่เป็นแบบนี้นะฮะ นี่มันจะเป็นแบบที่ให้เรากดขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวดูนี่ก่อนเออ กดขึ้นข้างบนนะฮะ อืมมันจะได้อยู่นี้แล้วก็ก็กดกด P ไปเลยนะฮะแต่ผมก็จะไม่กด P นะเพราะผมมันแหลกนะฮะเออแล้วก็ จบคลิปเพียงแค่นี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะถ้าผมพูดผิดตรงไหนพูดไม่ถูกใจท่านผู้ชมตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วก็ถ้าอยากให้ผมแก้ตัวยังไงปรับตัวยังไงก็เอ่อ บอกผมมาได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมก็จะปรับตัวเองนะฮะ ถ้าบางคลิปผมมีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะครับเอาละครับแล้วก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเจอกัน part หน้านะครับขอบคุณครับ